ใครๆก็ชอบริยาร์ดพาสต้า อืม อร่อย
ใครๆก็ชอบริยาร์ดพาสต้า จานนี้ฉีกตำราอาหารอิตาเลียนทิ้งไปเลย ฟีลมันคงคล้ายๆกับก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่บ้านเราละมั้ง มันเป็นรสชาติที่ริยาร์ดมาเรซทำกินที่บ้านเป็นประจำ เมนูนี้ถ้าจะให้แจ่มก็ต้องเส้นพาสต้าทำสดๆใหม่ๆ ลวกเส้นพาสต้าให้พอดี พักรอไว้ เอาอกไก่ไป grill ให้สุกเกือบเกือบเกรียมเกรียม ใส่ชีสใส่หอมเจียวกับเนยนานๆให้ได้รสคาราเมล ปรุงรสด้วยเกลือและพริกไทย แล้วมาคลุกกับเส้นพาสต้าเสร็จแล้วง่ายมาก นี่เป็นเมนูที่ริยาร์ดมาเรซคิดค้นขึ้น และได้ไปบอกให้เชฟประจำสโมสรแมนซิตี้ผัดให้แกกิน มันดูเป็นเมนูง่ายๆ ไม่มีอะไร แต่ความเรียบง่ายของมันนี่แหละทำให้มันอร่อย ให้สารอาหารที่ดี ให้พลังงานที่ดี มีไขมันน้อย เพราะแทบไม่ปรุงอะไรเวอร์วัง มีแต่เส้นไก่หัวหอมเนย และเครื่องปรุงธรรมดาเท่านั้นเอง เมนูนี้โคตรฮิตที่แมนซิตี้พอมาเรซแกเปิดก่อน พอมีคนอื่นเห็นก็เริ่มลองขอให้เชฟทำให้บ้าง ไม่ว่าใครที่ได้ชิมก็ติดใจกันหมด และกลายเป็นเมนูประจำโรงครัวของแมนซิตี้ไปเลย คิดไม่ออก หรือไม่รู้จะกินอะไรก็สั่งริยาร์ดพาสต้าไว้ก่อน มันกลายเป็นเมนูฮิตก่อนที่ซิตี้จะลงเตะ มาเรซแกบอกว่าก่อนเกม พอเข้าโรงครัวไปจะได้ยินแต่ชื่อแก เพราะหลายคนในทีมเดินไปสั่งริยาร์ดพาสต้ากับเชฟกันทั้งนั้น เฟอร์นันดินโญ่ก็ชอบสั่งดิอาร์ตก็ปลื้ม นาธานอาเก้ก็ติดใจ และถ้าริยาร์ดมาเรซเดินเข้ามา เชฟจะรู้เลยว่าแกไม่สั่งอะไรหรอก ถ้าไม่ใช่ริยาร์ดพาสต้า นี่แหละเมนูง่ายๆธรรมดาธรรมดาแต่แสนพิเศษ เพราะมันคือเมนูของแชมเปี้ยน